ยกมาเลยเอาไปจะไปเบิ่งทั้งรถเด้อห่มผ้าเขาเด้อ ไอ้มันถอดบ่ออกไว้เสือนี่เว้ยมันเป็นยังไงวะเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย
บ่ต้องห่วงครับกำลังว่างซ่า
เออกามไงดีให้เนาะ
บ่ต้องย่าน
ซอยแน่ ซอยคนตกน้ำแน่
ฮะคนตกน้ำเอ๊ะอยู่ไส
ซอยแน่ค่ะคนตกน้ำยังไตดีค่ะ ซอยแน่ค่ะ ซอยเร็วๆหน่อยค่ะ
ซอยคนตกน้ำมันต้องผมเองผมแน่นอน
เร็วค่ะค่ะเร็วเร็วโอ้ยซอยแน่เร็วกันจังหน่อยแน่ค่ะเร็วค่ะแน่โอ้ยซอยแน่ที่ตายแล้ว
โอ้ยคนตกน้ำคนตกน้ำซอยแน่ ซอยแน่คนตกน้ำ
วิสัยค่ะ
โอ้ยซอยแน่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 คนตกน้ำซอยแน่ซอยแน่ซอยแน่โอ้ยบักฮากินมึงเอ้ยเหี่ยวใส่หน้ามึงก็น่าเฮ้ย
ซอยแน่ คนตกน้ำซอยแน่ คนตกน้ำค่ะพี่สายพี่สายซอยแน่คนตกน้ำ ไม่ได้ยินแต่เสียงแว่วๆ โอ้ยซอยแน่ค่ะซอยแน่สิตายแล้วค่ะซอยแน่คนตกน้ำเออซอยไปแน่ค่ะซอยไปแน่คนตกน้ำซอยไปแน่ โอ้ยผู้ให้ตายซ้ำซะ เฮ้ยผู้นี้ผู้งามซอยผู้นี้ก่อนดีกว่า เออ ปะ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 หลาปะขึ้นไปก่อนเด้อหลาเด้อโอ้ยผู้หูผู้งาม
เอ้ย
ไปซอยผู้นั้นไหมคะนั่นแล้วเป็นคนหนาสงสารค่ะเออซอยคนตกน้ำนะคะ
บ่มีหยังผมไปอย่างนี้อ่ะมา
ขอบคุณค่ะ
ไป สองมือครับสองมือครับสองมือกันมาครับสองมือกันมาครับโอ้ยโอ้ยซอย คนตกน้ำนะซอยนะ โอ้ยมาไหลวันหนาที่แตกยังไงเนี่ยซอยนะ โอ้ย
มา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 
เอามาจูงขึ้นมาเถอะเนี่ย
มาขึ้นมาขึ้นมาหำขึ้นมา โอ้ยเนาะ ผู้บักใหญ่บักโตตกน้ำแล้ววะนี่แม่มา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 อึบอึบเออเออนี่เตะตะเกียนะโอ้ยจะมันซัวโตบักใหญ่ก็ตกน้ำเนาะอ๋อมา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 นอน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 แข็งแรง เอา โอ้ย เดี๋ยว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 มันต้องกินเหล้าเดี๋ยวมันยังจะหายหนาว เนี่ยหายหนาวแล้วเออขอบใจด้วยหนวดมึงอ่ะ เป็นไรครับเป็นไรครับโอ้ยใส่เปใส่เปใส่เปไปใส่เปไปเออเอาไปเลยโอ้ยไปขึ้นรถโอ้ยครับเป็นยังไงนะครับโอ้ยจะเล็บโตนนะครับเนาะ โอ้ยเราขึ้นรถขึ้นรถได้ขึ้นรถได้ไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวหมอนหนุนหัวเออหนุนหัวเรียบร้อยแล้วฮะ เอาขึ้นเอาขึ้นขึ้นขึ้นนะโอ้ยเป็นยังไงเนาะนี่เนาะ อ๋อ มันยังคะอ๋อคุณแม่ตกน้ำโอ้ยแต่เล็กโตนคุณแม่นะครับเนาะผมซอยคุณแม่ขึ้นมาแต่ว่าตาอ้วนน่ะตาอ้วนแน่
ฮะ ตาอ้วนเดี๋ยวเอาคุณแม่ขึ้นรถกันเดี๋ยวไปเบิ่งตาอ้วน ขึ้นไปแล้วครับขึ้นไปแล้วไม่ต้องห่วงนะครับเด้อเปไปหามตาอ้วนมาเดี๋ยวเขาไปเอาอึ๊บอึ๊บเอามาขึ้นเอาโอ้ยท่อเหยียบไว้ตอนนี้ ยกมาเลยเอาไปแต่จะไปเบิ่งทั้งรถเด้อหอมหาเขาเด้อเอ๊ะเฮ้ย เอา โอ้เอ๊ะเฮ้ย โอ้ยเนาะขึ้นไปแล้วก็ยังตนลงมาอีกเนาะ
บ่ได้โตนบ่ได้โตนมึงยกขึ้นมันก็ไหลลงมาดังตูมเลยบักฮามึงเอ้ยโอ้ยกูจะเป็นสั่งมึงไหล กูใจผู้สาวซอยกูมึงก็เสือกเนาะมึงก็เสือกเนาะโอ้ย มันมากินหัวมึงเอ้ย
เห็นไหมครับ
มึงก็ต้องเว้าดอกเฮ้ย ออกรถ
เหลือผู้น้อยๆมันนะ
นี่คุณนะครับ
เป็นไสไปเดินด้วย ฮะ เอาคุณพี่ครับรถจมน้ำครับ
ฮะ อ๋อนี่คุณว่าลองเลย มาครับมาโอ้ยบ่น่าตายเลยเนาะหน้าตาดีๆมีใจดีใจบริสุทธิ์ซอยผู้นั้นซอยผู้นี้จนเจ้าของตกน้ำตายโอ้ยมาโอ้ยดากแหลมคือดากลิงแท้
โอ้ยไอ้ตัวไหนจะเอาขึ้นไปกันเร็ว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  ไปพาไปบ้านเฮาเร็วเขาเร็ว ว่าท่านตายดอกไปเร็ว
ครับครับครับ ออกรอยเศร้าเลย